ในคลิปนี้ทีมงานช่องอยากบอกจังโว๊ยขอทักทายผู้ฟังทุกคน และขอเชิญชวนให้กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างเนื้อหาความรู้ที่สนุก และมีประโยชน์ต่อไป วันนี้ทีมงานจะพาผู้ฟังทุกคนย้อนกลับไปสำรวจหนึ่งในปริศนาที่ดูธรรมดา แต่นำมาซึ่งงานวิจัยยาวนานหลายทศวรรษ คำถามที่หลายคนเคยสงสัย แต่ไม่เคยได้รับคำตอบในเชิงลึกว่า เหตุใดมนุษย์จึงต้องมีขน ทั้งที่เราแทบไม่ต้องพึ่งพามันเพื่อความอบอุ่นเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่น เส้นขนบนมนุษย์มีความหมายอะไรในเชิงชีววิทยา และเหตุใดธรรมชาติยังคงเก็บคุณลักษณะนี้ไว้จนถึงปัจจุบัน นักวิจัยทางมานุษยวิทยาเชื่อว่า การทำความเข้าใจขนของมนุษย์ ต้องเริ่มต้นจากประวัติศาสตร์ร่วมของสิ่งมีชีวิตในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ขนเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของสัตว์กลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว ม้า ควาย หรือแม้แต่สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในสภาพอากาศหนาวจัด ล้วนต้องพึ่งพาขนเพื่อคงความร้อน และรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่ ความสามารถนี้ทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่รอดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงบนโลกใบนี้ ความจริงทางชีววิทยานี้สะท้อนว่า บรรพบุรุษยุคแรกของมนุษย์เองก็ต้องมีขนดกเช่นเดียวกัน เพราะมันคือเครื่องมือพื้นฐานที่สุดในการรักษาชีวิตในโลกยุคโบราณ ที่เต็มไปด้วยความหนาว ความมืด และภัยจากผู้ล่า เมื่อเวลาผ่านไป หลักฐานทางฟอสซิลและพันธุกรรมบ่งชี้ว่า บรรพบุรุษของมนุษย์เริ่มปรับตัวครั้งใหญ่ พวกเขาไม่ได้อาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลักอีกต่อไป แต่เริ่มเดินบนพื้นดินมากขึ้น ไล่ล่าหาอาหารตามทุ่งหญ้าโล่ง และเดินทางระยะไกลเป็นประจำ พฤติกรรมนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวิวัฒนาการของมนุษย์ เพราะการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความท้าทายในเรื่องการระบายความร้อน ร่างกายจำเป็นต้องหาวิธีป้องกันตัวเอง จากภาวะร้อนเกินขณะออกล่า หรือเดินทางกลางวันที่มีอุณหภูมิสูง การมีขนหนาปกคลุมร่างกายเหมือนสัตว์อื่น เริ่มกลายเป็นภาระมากกว่าประโยชน์ จึงเกิดการคัดเลือกโดยธรรมชาติที่ทำให้มนุษย์สูญเสียขนส่วนใหญ่ไปอย่างช้าๆ แม้จำนวนขนจะลดลง แต่เส้นขนไม่ได้ถูกลบออกจากร่างกายอย่างสิ้นเชิง ชีววิทยาพบว่าขนมนุษย์ยังเกี่ยวข้องกับระบบประสาทชั้นลึก เส้นประสาทที่เชื่อมต่อกับโคนขนทำให้ผิวหนังรู้สึกไวต่อการเคลื่อนไหวเล็กน้อยบนผิว ตั้งแต่แรงลมที่ปะทะไปจนถึงแมลงตัวจิ๋วที่แตะผิวเพียงเสี้ยววินาที ความไวนี้ช่วยให้มนุษย์ตรวจจับสัญญาณอันตรายจากสิ่งภายนอก ก่อนที่มันจะเข้าทำร้ายร่างกายได้จริง ถือเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ธรรมชาติยังคงรักษาไว้ แม้ขนจะไม่จำเป็นต่อการให้ความอบอุ่นอีกต่อไป อีกด้านหนึ่ง เส้นขนยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกายมนุษย์ในรูปแบบใหม่ การมีขนบางกระจายทั่วร่าง ช่วยให้เหงื่อระเหยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การระเหยนี้คือกลไกหลักที่ทำให้มนุษย์สามารถเคลื่อนไหวได้นานกว่าสัตว์นักล่าหลายชนิดบนโลก นักวิจัยบางทฤษฎีถึงขั้นเสนอว่า ความสามารถในการระบายความร้อนผ่านเหงื่อ คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้มนุษย์สามารถไล่ล่าเหยื่อแบบทรหดจนกว่าสัตว์จะหมดแรง ซึ่งเป็นรูปแบบการหาอาหารที่เรียกว่า persistent hunting และการมีขนบางคือหนึ่งในองค์ประกอบที่ทำให้กลยุทธ์นี้เกิดขึ้นได้จริง นอกจากหน้าที่ด้านอุณหภูมิและระบบประสาทแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบว่าขนของมนุษย์เกี่ยวข้องกับสัญญาณทางเพศตามหลักชีววิทยา การที่ผู้ชายมีขนมากกว่าในบางบริเวณ ไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนเพศ และการคัดเลือกทางเพศในยุคโบราณ ขนจึงไม่ได้เป็นเพียงองค์ประกอบทางกายภาพ แต่ยังเป็นภาษาทางชีวภาพที่ถูกใช้เพื่อสื่อสารความพร้อมในการสืบพันธุ์ในระดับหนึ่ง แม้ความหมายเหล่านี้จะถูกลดทอนความสำคัญลงในยุคปัจจุบัน แต่ความจริงทางวิวัฒนาการก็ยังคงฝังอยู่ในโครงสร้างของร่างกายมนุษย์ทุกคนอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น เส้นขนบนผิวมนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่มีหรือไม่มีแล้วไม่ต่างกัน แต่มันคือผลรวมของประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน ทั้งในแง่อุณหภูมิ การอยู่รอด การสื่อสาร และวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนับล้านปี ขนทุกเส้นบนร่างกายมนุษย์ คือรอยทางของการเดินทางอันยาวนานของสายพันธุ์มนุษย์บนโลกใบนี้
นักวิจัยด้านชีววิทยาวิวัฒนาการพบว่า ขนบนร่างกายมนุษย์มีบทบาทมากกว่าที่หลายคนเคยคิด แม้ว่ามนุษย์จะไม่ต้องพึ่งพาขนเพื่อความอบอุ่นเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำส่วนใหญ่ แต่เส้นขนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ กลับมีหน้าที่เฉพาะ ซึ่งทำงานร่วมกับระบบประสาทและโครงสร้างผิวหนังอย่างละเอียดอ่อน ข้อมูลจากงานวิจัยย้อนหลังหลายทศวรรษชี้ให้เห็นว่า โคนเส้นขนของมนุษย์มีเส้นประสาทจำนวนมากเชื่อมอยู่ ทำให้พื้นที่รอบรูขุมขนมีความไวต่อแรงกระตุ้นเล็กน้อย แม้เพียงการสัมผัสเบาๆจากลม หรือการเคลื่อนที่ของแมลงตัวจิ๋วก็สามารถส่งสัญญาณเตือนเข้าสู่สมองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ความไวนี้ทำให้ขนทำงานเสมือนระบบเรดาร์ธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ ในยุคโบราณที่มนุษย์ยังไม่มีเสื้อผ้าหรือเครื่องป้องกันตัว การที่ขนสามารถตรวจจับสิ่งผิดปกติ เช่น แมลงมีพิษ หรือสัตว์เล็กที่เข้ามาใกล้แบบไร้เสียง ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญต่อการอยู่รอด การรับรู้ล่วงหน้าเพียงเสี้ยววินาที อาจเป็นความแตกต่างระหว่างการหลบหนีกับการถูกทำร้ายได้อย่างฉับพลัน คุณสมบัตินี้จึงถูกคัดเลือกและสืบทอดต่อมาจนถึงมนุษย์ยุคปัจจุบัน แม้สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปมาก แต่ระบบเตือนภัยนี้ยังคงทำงานอย่างเงียบๆ ภายใต้ผิวหนังของทุกคน ในด้านการควบคุมอุณหภูมิ ขนมีบทบาทเชื่อมโยงกับกล้ามเนื้อเล็กๆ ที่เรียกว่า arrector pili ซึ่งจะหดตัวเมื่อร่างกายรู้สึกหนาวจนเกิดอาการขนลุก แม้ว่าขนมนุษย์จะไม่หนาพอที่จะกักเก็บความร้อนได้เหมือนสัตว์อื่น แต่ปฏิกิริยานี้เป็นหลักฐานทางวิวัฒนาการที่บ่งบอกว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เคยมีขนดกกว่าในอดีต ขนลุกยังเกิดขึ้นในช่วงที่มนุษย์มีอารมณ์รุนแรง เช่นความกลัวหรือความตื่นเต้น กลไกนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาทอัตโนมัติ ที่สืบทอดจากยุคที่มนุษย์ต้องเผชิญหน้าผู้ล่า และการดูใหญ่ขึ้นเพียงเล็กน้อย อาจช่วยข่มศัตรูได้ แม้ปัจจุบันมนุษย์จะไม่ต้องใช้วิธีนี้อีกแล้ว แต่ร่องรอยของระบบดังกล่าวยังคงอยู่ในร่างกายอย่างชัดเจน นอกจากปฏิกิริยาทางอารมณ์แล้ว ขนที่เบาบางบนผิวมนุษย์ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการระเหยเหงื่อ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบระบายความร้อนในร่างกาย มนุษย์เป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ชนิดที่ระบายความร้อนผ่านเหงื่อได้ดีเป็นพิเศษทำให้เคลื่อนไหวต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง โดยไม่เกิดความร้อนสะสมมากเกินไป งานศึกษาจำนวนหนึ่งเสนอว่า ความสามารถนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มนุษย์ล่าเหยื่อแบบใช้ความอึด หรือ persistence hunting ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนที่บางลงจึงเป็นส่วนสนับสนุนให้ระบบเหงื่อทำงานได้เต็มศักยภาพ และกลายเป็นข้อได้เปรียบทางวิวัฒนาการ ในบางภูมิภาคของโลก ลักษณะของขนมนุษย์ยังสะท้อนความสัมพันธ์กับสภาพอากาศที่บรรพบุรุษเคยเผชิญ ประชากรในพื้นที่ร้อนชื้น มักมีขนบางกว่า เพื่อช่วยให้การระบายความร้อนเกิดขึ้นได้รวดเร็ว ขณะที่กลุ่มประชากรที่อยู่ในสภาพอากาศหนาวจัด มีแนวโน้มที่จะมีขนหนาในบางบริเวณมากกว่า ความแตกต่างนี้เป็นหลักฐานของการคัดเลือกโดยธรรมชาติที่ดำเนินต่อเนื่องหลายหมื่นปี และปรับแต่งร่างกายมนุษย์ให้เหมาะสมกับภูมิอากาศของพื้นที่ที่อาศัยอยู่ เส้นขนบนผิวมนุษย์จริงว่าไม่ใช่เพียงสิ่งตกค้างทางร่างกาย แต่เป็นโครงสร้างที่ยังมีประโยชน์หลากหลาย ทั้งในด้านการรับความรู้สึก การควบคุมอุณหภูมิ และการรักษาคุณสมบัติบางอย่างของบรรพบุรุษที่ยังคงสืบทอดมาถึงปัจจุบัน ขนทุกเส้นจึงเป็นเหมือนสมุดบันทึกเล่มเล็กของวิวัฒนาการ ที่เล่าเรื่องราวมากกว่าที่เราเห็นบนผิวหนังภายนอก
นักวิทยาศาสตร์ด้านสรีรวิทยาได้ชี้ให้เห็นว่า เส้นขนของมนุษย์ไม่ได้ทำงานเพียงเพื่อรับสัมผัสหรือช่วยควบคุมอุณหภูมิเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นระบบกรองและปกป้องอวัยวะสำคัญหลายส่วนของร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ แม้เส้นขนเหล่านี้จะดูเล็กหรือไม่สะดุดตา แต่การดำรงอยู่ของมันสะท้อนถึงความสำคัญที่สั่งสมมานับแสนปีของวิวัฒนาการ โดยมีหลักฐานจากงานศึกษาต่างๆ ที่ระบุว่า ขนในบางบริเวณของร่างกายมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมภายนอก หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือขนตา ซึ่งเป็นโครงสร้างที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการปกป้องดวงตา อวัยวะที่ละเอียดอ่อนและเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่สุดส่วนหนึ่งของร่างกาย มนุษย์มีวิวัฒนาการให้ขนตาทำหน้าที่เสมือนประตูด่านแรก ในการกรองฝุ่น ละออง และสิ่งแปลกปลอมไม่ให้เข้าสู่ดวงตาโดยตรง งานวิจัยจากหลายสถาบันพบว่า ความยาวของขนตามนุษย์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1ใน 3ของความกว้างตา ซึ่งเป็นสัดส่วนที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการลดกระแสลม และฝุ่นที่พุ่งเข้าใส่ดวงตา โดยไม่ขัดขวางการมองเห็น นี่เป็นตัวอย่างของความลงตัวทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการคัดเลือกอย่างละเอียดเป็นเวลาหนาวยาวนาน ต่อจากขนตา ขนคิ้วก็เป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่ง โดยทำหน้าที่นำเหงื่อและความชื้นออกจากดวงตา เหงื่อที่ไหลจากหน้าผากอาจพาเอาสิ่งสกปรกหรือแบคทีเรียลงมาด้วย แต่รูปทรงโค้งของคิ้ว รวมถึงแนวเส้นขนที่ชี้ออกด้านข้าง ช่วยเบี่ยงทางเหงื่อไม่ให้ไหลตรงเข้าตาโดยตรง ความสามารถนี้มีความสำคัญในยุคที่มนุษย์ยังต้องใช้ชีวิตกลางแจ้ง และทำกิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออกอย่างต่อเนื่อง ทำให้ดวงตาสามารถคงความชัดเจนในการรับภาพ อยู่รอดจากสถานการณ์ที่ต้องใช้การมองเห็นอย่างแม่นยำ เช่น การล่าสัตว์ หรือการเอาตัวรอดในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอันตราย อีกส่วนหนึ่งที่ขนมีบทบาทอย่างชัดเจนคือขนจมูก ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกรองตามธรรมชาติของระบบทางเดินหายใจ โดยช่วยดักจับฝุ่นละออง สิ่งแปลกปลอม และจุลินทรีย์จำนวนหนึ่งไม่ให้เข้าสู่ปอดโดยตรง งานวิจัยแสดงให้เห็นว่า ขนจมูกสามารถดักจับอนุภาคได้มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีมลภาวะสูง การกำจัดขนจมูกมากเกินไปอาจทำให้ระบบกรองตามธรรมชาตินี้ลดประสิทธิภาพลง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งหลักฐานว่า การคงอยู่ของขนจมูกเป็นกระบวนการที่มีเหตุผลรองรับจากธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีบทบาทของขนในบริเวณที่มักถูกมองข้าม เช่น ขนรักแร้และขนในบริเวณขาหนีบ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการลดแรงเสียดทานระหว่างผิวหนังเมื่อร่างกายเคลื่อนไหว รวมถึงเกี่ยวข้องกับการกระจายกลิ่นตามธรรมชาติที่เกิดจากฟีโรโมน และมีผลต่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคมและการสืบพันธุ์ในยุคโบราณ แม้ในปัจจุบันความหมายของกลไกนี้จะลดลง แต่ขนในบริเวณเหล่านี้ยังคงทำให้ผิวหนังไม่เกิดการระคายเคืองในกิจกรรมบางประเภท และยังคงอยู่เป็นหนึ่งในร่องรอยของวิถีชีวิตมนุษย์ในอดีตอย่างชัดเจน เส้นขนที่ปรากฏในตำแหน่งต่างๆ ของร่างกายมนุษย์ จึงไม่ได้มีอยู่โดยไร้ความหมาย แต่ละตำแหน่งถูกกำหนดขึ้นจากกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ที่มุ่งเน้นการปกป้องอวัยวะสำคัญ การลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ และการเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายในยุคโบราณ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า เส้นขนมนุษย์คือโครงสร้างที่มีความแม่นยำในเชิงหน้าที่มากกว่าที่มองเห็นภายนอก
งานวิจัยด้านชีววิทยาและมานุษยวิทยาวิวัฒนาการ เผยให้เห็นว่าความดกหรือบางของขนบนร่างกายมนุษย์ ไม่ได้เป็นเพียงลักษณะภายนอกที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นผลจากระบบฮอร์โมน และการคัดเลือกทางเพศ ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมายาวนานหลายแสนปี เส้นขนของมนุษย์ในบางบริเวณ เช่น หนวดเครา ขนหน้าอก ขนแขน ขนขา และบริเวณขาหนีบ ล้วนตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศ โดยเฉพาะฮอร์โมนกลุ่มแอนโดรเจน ซึ่งมีความสำคัญต่อการสื่อสารทางชีวภาพในยุคโบราณ และเป็นปัจจัยที่ยังคงมีผลต่อรูปลักษณ์ของมนุษย์ในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงของเส้นขนเมื่อมนุษย์เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เป็นสัญญาณที่สะท้อนความพร้อมของร่างกายในการสืบพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานว่า ลักษณะขนที่เพิ่มขึ้นในผู้ชาย เช่น หนวดหรือขนหน้าอก เกี่ยวข้องกับการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งไม่เพียงทำหน้าที่ทางสรีรวิทยา แต่ยังเป็นเครื่องบ่งชี้สถานะสุขภาพ ความแข็งแรง และพันธุกรรมในเชิงวิวัฒนาการอีกด้วย ในหลายสังคมโบราณ ลักษณะขนที่ชัดเจน มักถูกตีความว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ หรือความสามารถในการปกป้องครอบครัว แม้งานวิจัยด้านสังคมศาสตร์ จะชี้ว่าค่านิยมเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่รากฐานทางชีวภาพของมันยังคงอยู่ ในทางกลับกัน มนุษย์เพศหญิงโดยทั่วไป มีขนในปริมาณที่น้อยกว่า เนื่องจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มีผลต่อการยับยั้งขนบางประเภท ไม่ให้เจริญมากเกินไป ความแตกต่างนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้แยกแยะลักษณะทางเพศได้ชัดเจน ซึ่งส่งผลต่อกลไกการเลือกคู่ในสมัยโบราณ นักวิทยาศาสตร์เสนอว่า ลักษณะขนที่แตกต่างกันระหว่างเพศ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเอกลักษณ์ทางร่างกาย ที่ช่วยให้มนุษย์รู้จักบทบาทภายในกลุ่มสังคมของตนเองมากขึ้น รวมถึงมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ และรูปแบบการดำรงชีวิตในยุคก่อนประวัติศาสตร์ บทบาทของขนในมุมมองทางฮอร์โมน ยังปรากฏชัดในด้านสัญญาณกลิ่น ขนในบริเวณรักแร้และขาหนีบ มักทำงานร่วมกับต่อมเหงื่อแบบเอโพไครน์ซึ่งจะหลั่งสารเคมีบางชนิดที่กลายเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของแต่ละบุคคล เมื่อสารเหล่านี้ทำปฏิกิริยากับจุลินทรีย์บนผิวหนัง กลิ่นที่เกิดขึ้นถูกเชื่อว่ามีบทบาทในการสื่อสารทางสังคมและทางเพศ ในรูปแบบของฟีโรโมน แม้ว่าบทบาทนี้ในมนุษย์ยุคใหม่จะลดลงจนแทบไม่สามารถรับรู้ได้ แต่หลักฐานจากการศึกษาทางชีววิทยา ระบุว่าระบบนี้เคยสำคัญต่อการเลือกคู่ และความสัมพันธ์ในสมัยมนุษย์โบราณอย่างมาก ความดกบางของขนในแต่ละบุคคลยังถูกกำหนดโดยพันธุกรรมโดยตรง การศึกษาทางจีโนม พบยีนหลายกลุ่มที่ควบคุมลักษณะของเส้นขน เช่น ความโค้ง ความหยาบ ความหนา และความเร็วในการงอก ปัจจัยทางพันธุกรรมเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางวิวัฒนาการที่แตกต่างกันของมนุษย์ในภูมิภาคต่างๆ ของโลก การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ อาหาร วิถีชีวิต และการคัดเลือกโดยธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ทำให้เกิดความหลากหลายของลักษณะขนที่เห็นในปัจจุบัน ความหลากหลายนี้เองที่เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญว่า มนุษย์ได้ปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง และยังคงวิวัฒนาการในรูปแบบที่ละเอียดมากจนไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ในปรากฏการณ์ทางวิวัฒนาการอีกด้านหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์บางทฤษฎี เสนอว่าการลดลงของขนในมนุษย์ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาระบบสังคมที่ซับซ้อนขึ้น เนื่องจากการเปลือยผิวมากขึ้น ช่วยให้มนุษย์อ่านอารมณ์ผ่านสีหน้า การแดงของผิว หรือปฏิกิริยาทางกายอื่น ๆ ได้ชัดเจนกว่าเดิม การแสดงอารมณ์ด้วยใบหน้าเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความร่วมมือภายในกลุ่ม ซึ่งเป็นรากฐานของอารยธรรมมนุษย์ ลักษณะนี้อาจเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ทำให้มนุษย์สูญเสียขนในบริเวณลำตัวและใบหน้าในบางส่วน แต่ยังคงเก็บขนบางประเภท ที่มีประโยชน์ทางสรีรวิทยาและทางสังคมต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างฮอร์โมน พันธุกรรม และการคัดเลือกทางเพศ ที่มีผลต่อรูปแบบขนมนุษย์ จึงเป็นหลักฐานที่ชี้ชัดว่า ขนไม่ใช่องค์ประกอบที่ไร้ประโยชน์หรือเกิดขึ้นตามธรรมชาติแบบไม่มีเหตุผล หากแต่เป็นโครงสร้างที่บันทึกเรื่องราวของความเป็นมนุษย์ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนถึงสังคมสมัยใหม่ในปัจจุบัน
นักมานุษยวิทยาวิวัฒนาการ ได้เสนอว่าการสูญเสียขนส่วนใหญ่ของมนุษย์ เกิดขึ้นจากแรงกดดันทางสภาพแวดล้อม และรูปแบบการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอย่างมากในยุคแรกของสกุลโฮโม เมื่อบรรพบุรุษมนุษย์เริ่มยืนและเดินสองขาอย่างเต็มรูปแบบ การเดินทางไกลเพื่อหาอาหารกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน การล่าสัตว์แบบใช้ความทรหด หรือ persistence hunting ซึ่งต้องอาศัยการวิ่งไล่ตามเหยื่อเป็นเวลานานหลายชั่วโมงในพื้นที่โล่งบนทุ่งหญ้าสะวันนา เป็นกิจกรรมที่ท้าทายต่อระบบควบคุมอุณหภูมิของร่างกายอย่างยิ่ง การมีขนดกปกคลุมร่างกายเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไป จะทำให้เกิดความร้อนสะสมอย่างรวดเร็ว และเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะล้มจากความร้อน หรือ heat stroke งานวิจัยหลายชิ้นจึงเสนอว่า มนุษย์ได้รับข้อได้เปรียบทางวิวัฒนาการเมื่อสูญเสียขนส่วนใหญ่ของร่างกาย และพัฒนาระบบเหงื่อที่ทำงานได้ดีเป็นพิเศษ มนุษย์สามารถระบายความร้อนผ่านผิวหนังได้มากกว่าสัตว์นักล่าหลายชนิด การมีขนบางลงทำให้เหงื่อระเหยได้รวดเร็วขึ้น ส่งผลให้สามารถออกแรงหนักต่อเนื่องได้นานกว่าสัตว์อื่น ที่ต้องอาศัยการหายใจหอบเพื่อระบายความร้อน โดยเฉพาะสัตว์ที่มีขนดกจำนวนมาก การระบายความร้อนแบบหอบทำงานได้ไม่ดีนักเมื่อออกวิ่งระยะไกล ในขณะที่มนุษย์สามารถรักษาอุณหภูมิร่างกายให้ปลอดภัย แม้ต้องวิ่งหรือเดินเป็นเวลานาน ความสามารถนี้อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เริ่มไล่ล่าเหยื่อจนหมดแรงก่อนที่จะทำการจัดการในระยะใกล้ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ปรากฏในหลักฐานของหลายวัฒนธรรมดั้งเดิมทั่วโลก นอกจากการล่าแล้ว การเดินทางระยะไกลเพื่อย้ายที่อยู่อาศัย หรือออกสำรวจพื้นที่ใหม่ ก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้มนุษย์ปรับตัวด้วยการมีขนน้อยลง การเดินทางภายใต้แดดจัดในทุ่งหญ้าเปิดโล่ง เป็นกิจกรรมที่ต้องอาศัยการจัดการความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายของมนุษย์ยุคแรกจึงค่อยๆ วิวัฒนาการ ให้มีผิวหนังที่สามารถรับรังสีดวงอาทิตย์ได้มากขึ้น พร้อมกับการเกิดเม็ดสีหรือเมลานิน ที่ช่วยป้องกันอันตรายจากรังสี UV ขนที่ลดลงจึงเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่กว้างกว่านั้น ซึ่งรวมถึงสีผิว การกระจายต่อมเหงื่อ และโครงสร้างทางกายภาพอื่น ๆ ที่มนุษย์เหมาะสมกับการใช้ชีวิตในพื้นที่แห้งแล้งและร้อนจัดของแอฟริกา การสูญเสียขนจำนวนมากยังส่งผลทางสังคมในเชิงลึก แม้ว่าจะไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่า ผลกระทบทางสังคมเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แต่มีทฤษฎีที่เสนอว่า ผิวที่ปรากฏชัดขึ้นจากการลดขน อาจช่วยให้มนุษย์อ่านสัญญาณทางอารมณ์ได้ง่ายกว่าเดิม สีหน้า การเปลี่ยนแปลงของผิว เช่น แดงจากความอาย โกรธ หรือความตื่นเต้น ล้วนเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยสร้างความร่วมมือภายในกลุ่ม การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพขึ้นทำให้การล่า การดูแลบุตร และการแบ่งงานในชุมชนทำได้ดีขึ้น ซึ่งอาจเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้สังคมมนุษย์ พัฒนาไปในรูปแบบที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ งานศึกษาทางพันธุกรรมยังชี้ว่า การสูญเสียขนไม่ใช่กระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องหลายแสนปีผ่านการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ยีนบางกลุ่มที่ควบคุมลักษณะของเส้นขน เริ่มกลายพันธุ์ให้ผลิตขนน้อยลงหรือบางลง ขณะที่ยีนบางชนิดที่เกี่ยวข้องกับต่อมเหงื่อ ได้รับการคัดเลือกให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การค้นพบเหล่านี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจมากขึ้นว่า ร่างกายมนุษย์ไม่ได้ปรับตัวต่ออากาศเพียงอย่างเดียว แต่ปรับตัวต่อรูปแบบการใช้ชีวิตที่ต้องอาศัยการเคลื่อนไหวต่อเนื่อง การล่าเป็นทีม และการขยายพื้นที่อยู่อาศัยอย่างไม่หยุดยั้ง การสูญเสียขนของมนุษย์จึงไม่ใช่ความบังเอิญทางธรรมชาติ แต่เป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่สุดของวิวัฒนาการ ที่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมร้อนจัด สามารถเดินทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างระบบสังคมที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จนพัฒนากลายมาเป็นมนุษย์ในยุคปัจจุบัน
แม้ว่ามนุษย์จะสูญเสียขนส่วนใหญ่ของร่างกายไปแล้ว แต่เส้นขนที่ยังคงอยู่ในปัจจุบัน กลับทำหน้าที่ที่หลากหลาย และสะท้อนให้เห็นถึงเส้นทางวิวัฒนาการที่ซับซ้อนของมนุษย์ในช่วงหลายล้านปีที่ผ่านมา นักชีววิทยามองว่า ขนในมนุษย์ปัจจุบันส่วนใหญ่ ไม่ได้มีบทบาทสำคัญด้านการเอาตัวรอดเหมือนในอดีต แต่ยังคงอยู่เนื่องจากไม่เป็นภาระต่อกระบวนการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ขณะเดียวกันก็ยังทำงานร่วมกับระบบต่างๆ ในร่างกายอย่างละเอียด จนทำให้ไม่สามารถถูกลบหายไปได้ง่าย ๆ การมีขนของมนุษย์จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนทั้งอดีตและปัจจุบันของสายพันธุ์ในเวลาเดียวกัน หนึ่งในหน้าที่ที่ยังสำคัญของเส้นขน คือบทบาทด้านระบบการรับรู้ทางสัมผัส ขนช่วยให้มนุษย์รับรู้การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นแรงลม การเคลื่อนไหวของอากาศ หรือสัมผัสจากวัตถุที่แตะผิวหนังเพียงเบาๆ การรับรู้ที่ไวเช่นนี้ทำให้สมองสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งยังคงเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แม้จะไม่ได้ใช้เพื่อหลบหลีกผู้ล่าเหมือนในยุคโบราณ แต่ยังช่วยป้องกันอันตรายเล็กน้อย เช่น การหลีกเลี่ยงแมลงมีพิษ หรือการป้องกันอุบัติเหตุเล็กๆ ที่อาจเกิดจากวัตถุแหลมคมที่สัมผัสผิวกายโดยไม่รู้ตัว บทบาทของขนในด้านสุนทรียศาสตร์และความหมายทางวัฒนธรรม เป็นอีกหนึ่งมิติที่เกิดขึ้นในมนุษย์ยุคปัจจุบัน แต่ไม่มีในบริบทของสัตว์อื่นในแบบเดียวกัน ลักษณะขน เช่น หนวดเครา ทรงผม หรือการตกแต่งขนบนร่างกาย กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน การแสดงออกทางสังคม และความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมในแต่ละภูมิภาค ทรงผมบางแบบถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของสถานะทางสังคม หรือบทบาททางพิธีกรรม ในขณะที่ขนบนใบหน้าในผู้ชายยังถูกตีความว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ ความแข็งแรง หรือความมีอำนาจ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ แต่เกิดจากการคัดเลือกทางสังคม ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของแรงกดดันวิวัฒนาการเช่นเดียวกัน อีกมิติหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มให้ความสนใจคือ ความสัมพันธ์ระหว่างขนกับระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ หลักฐานบางอย่างชี้ว่า ขนอาจช่วยเป็นด่านแรกในการป้องกันเชื้อโรค โดยเฉพาะในพื้นที่ที่สัมผัสสิ่งสกปรกได้ง่าย เช่น จมูก หรือบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ แม้มนุษย์จะมีวิธีป้องกันที่หลากหลายในยุคปัจจุบัน ทั้งเสื้อผ้า เครื่องสำอาง และการทำความสะอาดที่ดีขึ้น แต่ระบบพื้นฐานเหล่านี้ยังคงทำงานอยู่โดยอัตโนมัติ ไม่ได้ถูกลบออกจากโครงสร้างของมนุษย์อย่างสิ้นเชิง ในทางกลับกัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการแพทย์ในยุคใหม่ทำให้มนุษย์มีอิสระมากขึ้นในการเลือกว่าจะเก็บหรือตกแต่งขนของตนเองอย่างไร ความนิยมในการโกนขน ถอนขน หรือดูแลรูปร่างทรงผม กลายเป็นเรื่องของความสวยงามหรือความสะดวกสบายมากกว่าความจำเป็นทางสรีรวิทยา การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้นักมานุษยวิทยาเห็นภาพชัดเจนว่า ความหมายของขนได้เปลี่ยนผ่านจากเครื่องมือเพื่อการอยู่รอด สู่การเป็นองค์ประกอบของอัตลักษณ์และรสนิยมในสังคมสมัยใหม่ อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ยังชี้ว่า แม้บทบาทเชิงปฏิบัติของขนบางส่วนจะลดลง แต่ร่องรอยของมันยังเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เข้าใจอดีตของมนุษย์ เช่น ความดกบางในแต่ละภูมิภาค สามารถสะท้อนสภาพอากาศที่บรรพบุรุษเคยเผชิญ เม็ดสีของเส้นขนอาจบ่งบอกถึงแหล่งกำเนิดประชากร หรือแม้แต่แบบแผนการกระจายของรูขุมขน ยังสามารถบอกเล่าประวัติศาสตร์การอพยพของมนุษย์กลุ่มต่างๆ ได้อย่างน่าทึ่ง ขนจึงเป็นเหมือนแผนที่ทางวิวัฒนาการบนร่างกายที่มนุษย์พกพาติดตัวอยู่เสมอ แม้จะไม่รู้สึกถึงมันในทุกวัน บทบาทใหม่และความหมายที่หลากหลายของขนในยุคปัจจุบัน จึงแสดงให้เห็นว่า ขนได้ไม่หมดประโยชน์ลง แม้จะไม่ใช่เครื่องมือเพื่อการอยู่รอดในระดับเดียวกับสัตว์อื่น แต่ยังคงเป็นโครงสร้างที่เชื่อมโยงอดีตและปัจจุบันของมนุษย์เข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออก
เมื่อพิจารณาตลอดเส้นทางวิวัฒนาการของมนุษย์ จะเห็นได้ชัดว่า เส้นขนบนร่างกายไม่ได้เป็นเพียงองค์ประกอบทางกายภาพที่เกิดขึ้นโดยไร้ความหมาย แต่เป็นโครงสร้างที่สะท้อนการปรับตัวอันยาวนานของมนุษย์ต่อสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิต และปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ตั้งแต่ยุคที่ต้องต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดในทุ่งหญ้าอันร้อนระอุ ไปจนถึงยุคที่มนุษย์สร้างสังคมอันซับซ้อน และพัฒนาวิทยาการขั้นสูง ขนยังคงเล่าเรื่องราวของอดีต ผ่านรูปแบบ การกระจาย การดกบาง และความสามารถของมันที่ยังคงทำงานในชีวิตมนุษย์ทุกวัน ขนช่วยให้บรรพบุรุษมนุษย์รับรู้ภัยอันตรายจากสิ่งรอบตัวทำให้สามารถตอบสนองได้เร็วขึ้น ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้เหมาะสมกับการเดินทางระยะไกล และการออกแรงอย่างต่อเนื่อง ขนในบางบริเวณยังปกป้องอวัยวะสำคัญ ลดโอกาสการบาดเจ็บ และช่วยกรองสิ่งแปลกปลอมจากอากาศและสิ่งแวดล้อม ขณะเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงของขนตามฤทธิ์ของฮอร์โมนยังสะท้อนสถานะทางชีวภาพของมนุษย์ และเคยมีบทบาทสำคัญในสังคมยุคดั้งเดิม ที่ยึดโยงกับการเลือกคู่ และการสื่อสารทางสังคม แบบอาศัยสัญญาณทางกาย แม้ในยุคปัจจุบัน ความหมายดั้งเดิมหลายอย่างได้เจือจางไป แต่ขนก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์มนุษย์ ทั้งในด้านวัฒนธรรม ความสวยงาม ความเชื่อ และการแสดงออกถึงความเป็นตัวตน ทรงผม หนวดเครา หรือการตกแต่งขนบนร่างกาย กลายเป็นภาษาชนิดหนึ่งของสังคมที่สื่อความหมายได้หลากหลาย ส่วนขนที่ทำหน้าที่ด้านการป้องกัน และการรับรู้ ก็ยังคงทำงานอยู่ภายใต้ผิวหนังอย่างเงียบๆ ไม่ต่างจากเมื่อหลายแสนปีก่อน สิ่งที่ทำให้เส้นขนของมนุษย์น่าสนใจที่สุดคือ มันเป็นหลักฐานที่บันทึกเส้นทางของวิวัฒนาการบนร่างกายของเราเอง การมีหรือไม่มีขนในแต่ละตำแหน่ง คือร่องรอยของการเดินทางอันยาวนานของสายพันธุ์ ที่ยังคงทิ้งเงาไว้ในโครงสร้างของเรา แม้ว่ามนุษย์จะก้าวผ่านยุคที่ขนมีความสำคัญต่อการอยู่รอดมาแล้ว แต่เรื่องราวของมันยังคงบอกเล่าอดีตได้อย่างชัดเจน ในทุกครั้งที่เราสังเกตตัวเองในกระจก ขอขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของวิวัฒนาการเส้นขนมนุษย์ในวันนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแนวสารคดี ความรู้สนุกๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องอยากบอกจังโว๊ย เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจจากประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และโลกของมนุษย์ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังอีกในตอนต่อๆไป ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า